สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ เมื่อวานนะคะที่เราขึ้นไลฟ์อยู่นะคะว่าตัวนี้เสร็จแล้วจะรีวิวให้ดูวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดึงตรงได้ตรงคอนิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รีดนิดนึงนะคะ เป็นคอเต่านะคะ ของลูกค้านะคะ พี่ตัดเมื่อวาน3ตัว วันนี้พร้อมส่งค่ะ ข้างบนดีกว่า นี่ เดี๋ยวจะใส่ให้ดู <laughs> เดี๋ยวจะใส่ไม้แขวนให้เพื่อนๆชม ยับหน่อย เมื่อกี้รีด เดี๋ยวยับนิดนึง รีดตรงนี้นิดนึงนะคะทุกคน นี่ค่ะ สวยไหม เสร็จเรียบร้อยนะคะ คอเต่า อันนี้ที่พี่มณฑาทำเมื่อวานนะคะ ทุกคนที่เราตัดที่ร้าน แล้วก็เย็บเมื่อวานเสร็จไป1ตัว แล้วก็วันนี้มาทำต่อ มาตำต่อ นี่สีฟ้านะคะ อันนั้นสีชมพูแขน3ส่วนนะคะ ของคุณป้าออนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> อยู่ดูอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะไปส่งให้ค่ะก่อน3โมง เดี๋ยวจะไปส่งให้นะคะ ก่อน3โมง เดี๋ยวปิด ขอปิด3โมง สีฟ้านิดนึง นี่นะคะ นี่สีฟ้า สีฟ้านะคะ อก38ตัวนี้อก38ยาว21นิ้วนะคะแขนยาว3ส่วน เอ๊ะแขนยาวพี่ Monta ทำแขนยาวเท่าไหร่เดี๋ยววัดแขนก่อน แขนยาว13นิ้วนะคะ ตัวนี้แขนยาว13นิ้วนะคะมีดัดทรงแบบนี้เป็นตัวปล่อยๆข้างหลังติดกระดุม1เมตรแบบนี้นะคะเจาะต่อข้างหลังความยาว21นิ้วอก38นะคะสะโพก40อันนี้นะคะเป็นตัวปล่อยๆนะคะเก็บทรงนิดๆถ้าใครสนใจนะคะทรงแบบนี้ทักพี่ Monta ได้นะคะทักพี่ Monta ได้นะคะ ถูกพี่ Monta บอกเลยเราตัดให้เองแล้วก็ถูกอีกต่างหากนะคะทำสวยขนาดนี้แต่ขอแค่ไซส์38 40นะคะ38 40 690 38 40 690 42 44 790 40 46 48คอเต่าไม่แนะนำค่ะคอเต่าไม่แนะนำนะคะนี่เป็นด้านทรงสวยงามแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ ตัวนี้เป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นของ พี่ประนอมนะคะพี่ประนอมดูอยู่หรือเปล่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ประนอมส่งสถานที่มาให้ทาด้วยนะคะในไลน์แล้วเดี๋ยวทาจะจัดส่งให้นะคะพร้อมผ้าอีกครึ่งเม็ดตามที่พี่ประนอมขอมา อันนี้ไซส์42นี่ เห็นไหมคะ อันนี้ไซส์42ค่ะแขนสั้น ไซส์42แขนสั้นของพี่ประนอมเป็นแขนสั้นนะคะเป็นไซส์42สวย สวยมากๆค่ะ เราตัดเองขายเองสั่งได้นะคะสั่ง order ได้เพราะว่าตอนนี้รับ order สีฟ้านะคะรับ order สีฟ้าสีเดียวนะคะทุกคนสีชมพูตอนนี้ order ผ้าหมดสีชมพูตอนนี้ผ้าพี่ Monta หมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องทำชุดอีกหนึ่งชุดนะคะที่ลูกค้าสั่ง order สีฟ้ายังรับได้อยู่นะคะถ้าใครสนใจสีฟ้านี่กับสีครีมค่ะ มีสีฟ้าแล้วก็มีสีครีมค่ะที่ยังรับได้อยู่ เดี๋ยว Monta หยิบสีครีม ให้ดูนะคะถ้าใครสนใจก็ สามารถสั่งสีครีมได้นะคะเดี๋ยวถามผ้าสีครีมให้ดูนะคะ เป็นสีเนื้อนะคะ ตอนนี้เรารับ order นะคะทรงนี้นะคะรับ order นะคะ ป้าออนคุณมนค่ะ ดูอยู่ค่ะอ๋อดูอยู่ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะป้าออนขอบคุณมากๆค่ะดูอยู่ค่ะ สวยมากค่ะป้าออนค่ะ อันนี้สีครีมนะคะ รับ order สีครีมกับสีฟ้านะคะ ถ้าใครสนใจเป็นสีเนื้อเนื้อนะคะ สีเนื้อเนื้ออันนี้ เดี๋ยวส่งให้ค่ะป้าออนค่ะจะเอาไปส่งให้ตอนนี้เลยภายในบ่าย 3เพราะว่ามันจะได้ติดวันนี้นะคะ มันจะได้ส่งถึงป้าออนพรุ่งนี้ เพราะว่าป้าออนอยู่กรุงเทพเนาะมันก็จะได้พรุ่งนี้นะคะ สวยแบบนี้นะคะ ถ้าเราไปรีดให้ดีๆหน่อยนะคะ ก็จะสวยมากพอดีเตารีดที่ร้านวันนี้มันเกเรนะคะ ก็เลยรีดได้แค่นี้ค่ะทุกคนคอประมาณนี้สวยจริงๆนะคะ 690 นะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนเราจะส่งให้ฟรีนะ จะส่งให้ฟรีนะคะ ในกรุงเทพ แล้วก็ พี่มณฑาคอเต่าแบบนี้รับให้ได้แค่40 42 44นะคะ ถ้าเกินแล้วพี่มณฑาบอกว่ามันไม่สวย มันไม่สวยจริงๆ มัน FC ผัดไทย สวัสดีค่ะ น้องผัดไทย น้องเก๋สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวยไหมน้องเก๋ สวยไหมคอเต่า คอเต่าค่ะ พี่พนอมไม่ทราบว่าพี่พนอมดูอยู่หรือเปล่านะคะ นี่นะคะ สีครีมที่ว่า สีนี้นะคะได้ไหมสีครีมนะ นี่คือสีครีม สีครีม สีครีมไม่ใช่อ่อนนะคุณพี่ประนอมต้องการผ้าครึ่งเม็ดเดี๋ยวทาส่งไปให้นะคะ สีครีมนี้นะคะ หากใครสนใจทรงนี้นะคะ ทรงนี้ ค่ะ มีความรู้สึกว่ามัน ลงไม่ถูกใช่ไหมลงไม่เห็น เห็นไหมอะ ถ้าใครสนใจทรงนี้นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ทรงนี้นะ690ทรงนี้ เราก็ดึงขึ้นไป ทรงนี้นะคะ690ไซส์38 40นะคะ รับ2ไซส์38 40 690นะคะ สนใจทักทายมาได้เลย รับสีฟ้านะคะ เป็น order นะคะ ไม่ได้ทำไว้หน้าร้านนะคะ วันนี้หน้าร้านมีตัวที่พี่มณฑาทำผิดนะคะ เผื่อใครสนใจอาจจะตัวนี้มารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่พาเอาตัวนี้มาให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีหน้าร้านขายเลยนะคะ690มีหน้าร้านขายเลย เพราะว่าทำให้ป้าออนผิดป้าออนต้องการ แขนนี้ แต่ว่าเพื่อนทาหลงค่ะ เมานิดๆมึนหน่อยๆทำเป็นแขนนี้นะคะ อันนี้ก็ขายเลยเรานี่ค่ะ สวยไหมกางเกง กางเกงทรงนี้สวยนะคะ ทุกคนมีตัวเดียวใครสนใจทักมาค่ะ ใครสนใจทักมานะคะ กางเกงทรงนี้สวยมากนะคะ เป็นขาจ้ำ เป็นขาสอบจ้ำนะคะ จีบนะคะ เป็นขาจีบ จีบแบบนี้ จีบแบบนี้เล็กนะคะ ใส่กับตัวนี้ได้เลย น่ารักน่ารักใส่กับตัวนี้ได้เลยค่ะ กางเกงตัวนี้สามารถใส่กับเสื้อสองสีได้เลยนะคะอ่านมาขายเสื้อกับกางเกงเก่า ใส่กับเสื้อตัวนี้ก็ได้นะคะนี่ กางเกงเป็น free size นะคะ เป็นแบบ free size เป็นกระเป๋าแบบนี้ กระเป๋าไม่เท่ากันนะคะ ไม่ได้ทำผิด กระเป๋าไม่เท่ากัน เป็นซิปด้านข้าง เป็นซิปด้านข้าง เป็น smock ด้านหลัง เป็น free size นะคะ เป็นลักษณะกางเกงจินนี่นะคะ ใครสนใจก็ทักได้นะคะสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ690นะคะ มีแขนสั้น ใครสนใจก็ทักพี่มณฑามานะคะ เดี๋ยวพี่มณฑาใส่ช่องทางการติดต่อนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ สนใจ สินค้า ติดต่อโอ้ย ต่อร้าน @KFT 189 F เดี๋ยวพี่พาปักหมุดไว้นะคะ ที่ช็อกโกส่งไปนะ ปักหมุดไว้นะคะ เข้ามาเลยนะคะ ทางไลน์นะคะทักเข้ามาเลย ส่วนตัวเสื้อที่ขายได้เลยที่ขายได้เลย เย็บเก่งสวัสดีค่ะโอ้ยคิดถึงคิดถึงคิดถึงน้องเย็บเก่งสำหรับตัวเสื้อที่ขายได้เลยก็เป็นสีชมพูตัวนี้นะคะ แล้วก็สีฟ้า แล้วก็กางเกงตัวนี้ค่ะทุกคน น่ารักไหม กางเกงตัวนี้ กางเกงตัวนี้ใส่กับสีชมพูก็ได้ ใส่กับสีฟ้าก็ได้ นะคะ น่ารักน่ารักนะคะกางเกงเสื้อตัวไม่ยาวนะคะ ตัวนี้กางเสื้อ20นิ้วครึ่งเองนะคะ ใส่เป็นเอวลอยๆหน่อย กางเกงก็เป็นสมอกหลังเป็นลักษณะของกางเกงจินนี่นะคะ free size ค่ะใส่ได้กันทุกคนเลย ใส่แบบพองๆ ใส่แบบสบายๆนะคะ เสื้อ 69 นะคะ กางเกง 79 นะคะ ตัวนี้กางเกง 79 เสื้อ 69 นะคะ สนใจทักได้เลย กางเกงมีตัวเดียวเสื้อมี 2 ตัวนะคะ ที่จะขายได้ แต่ถ้าสนใจอยากได้เป็นแขวนแบบนี้ก็ทักมาได้เลยนะคะ ต้องสั่งเป็น order นะคะ รับสีฟ้ากับสีครีมค่ะ รับสีฟ้ากับสีครีมเท่านั้นไม่มีผ้านะคะ สีครีมตอนนี้ สั่งสีดำยังไม่ได้มาเลยค่ะ ลูกค้าสั่งสีดำอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะ 40 ล้านดวงใจ ขอบคุณ 18 ล้านดวงใจ ขอบคุณน้องเย็บเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องผัดไทยนะคะ ขอบคุณน้องเก๋มากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับไลฟ์นี้พี่มณฑาไลฟ์มา 12 นาทีพี่มณฑาไม่ได้ไลฟ์นานแค่แนะนำสินค้านะคะ ถ้าหากสนใจอย่าลืมนะคะ เข้ามาในไลน์ทักพี่มณฑามา แล้วก็หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่มณฑาด้วยนะคะ วันนี้พี่มณฑาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะใน ไลฟ์ต่อๆไปนะคะ มีอะไรมาแนะนำจริงๆ มีสินค้ามาแนะนำเยอะแต่ว่าติดงานนะคะ ติดทำงานก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะ วันนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะน้องเย็บเก่งคิดถึงมากมาย น้องอัชราก็มานะคะ เมื่อวันก่อนนะคะเขาคิดถึงอยู่นะ บ๊ายบายค่ะ